โยโยโยสวัสดีครับสมาชิก FC คลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับแล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับเหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับแน่นอนว่าฟุตบอลยังมีให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเพียบเลยนะครับผมก็คัดเอา3คู่ในคลิปนี้มาฝากกันก่อนนะครับ ไปเริ่มที่เวลา 3 ทุ่มตรงครับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยเปิดบ้านเจอกับท็อตแนมฮอสเปอร์เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเพิ่งจะปลดล็อกนะครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะนิวคาสเซิลมาในเกมล่าสุด 1-0 เป็นชัยชนะนัดแรกแล้วก็เก็บเพิ่มเป็น 5 คะแนนนะครับตัวหลักเหมือนเดิมครับไม่น่าจะเปลี่ยนจอห์นลุนสตันจอห์นเฟล็กโอลิเวอร์นอร์วูดนะครับข้างหน้าเดวิดแม็กโกรดิกเล่นกับบิลลี่ชาร์ปฝั่งของสเปอร์เนี่ยมี 30 แต้มเกมล่าสุดเสียท่านะครับได้แค่เปิดบ้านเสมอฟูลแลมมา 1-1 นะครับต้องลุ้นในรายของซีเว่นเบิร์กไวครับที่เหลือเนี่ยเปียฮอยเบียกคุมตรงกลางนะครับแนวรุกก็มีตองกีนดอมเบลเล่ลูคัสมูราข้างหน้าเป็นซนเฮืองมินกับแฮร์รี่เคนเหมือนเดิมนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ 1-1 ที่สนามแห่งนี้นะครับขออภัยที่บ้านของเชฟยูนี่เป็นเชฟยูชนะ 3-1 ด้วยซ้ำไปนะครับแน่นอนก่อนเกมขอยกให้สเปอร์บุกมาเหนือกว่าครับน่าสนใจกับการที่เชฟยูปลดล็อกได้แล้วจะเล่นดีต่อเนื่องหรือไม่นะครับในขณะที่สเปอร์ของมูรินโญ่ถือว่าเสียหายมากนะครับกับการได้แค่เสมอจากเกมล่าสุดนะครับผมมองว่าเชฟยูนี่กลับมาเล่นในบ้านน่าจะมั่นใจครับแต่ว่าสเปอร์เองก็ยังมีความเฉียบคมของซนกับเคนนะครับยิ่งเล่นเป็นทีมเยือนนี่น่าจะเข้าทางด้วยนะครับวัดใจทางด้านฮอสเปอร์ครับผมมองว่าจะมีพื้นที่ในการเข้าทำมากขึ้นนะครับดูแล้วจะบุกชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้แน่ที่ 1 ประตูยืนพื้นนะครับลุ้นเม็ด2เชียร์ทางด้านฮอสเปอร์ครับ ขยับไปที่เวลา 3 ทุ่มมี 1 คู่ในเกาโชซิราอิตาลีนะครับซัสซูโลเปิดบ้านเจอกับปาม่าซัสซูโลมีอยู่ 29 แต้มครับเกมล่าสุดบุกแพ้ยูเวนตุสมา 1-3 นะครับลงเล่นในคอปาอิตาเลียครับก็แพ้คาบ้านกับสปอร์มา 0-2 ครับปัญหาคือโดมินิเก้เบราดี้เจ็บแถมคืนวันนี้เปโดโอเบียงติดโทษแบนด้วยครับตัวหลักก็จะเหลือพวกเจเรมี่โบกาฟิลิปดูลิสิตนะครับข้างหน้าเป็นฟรานเชสโกคาปูโตเหมือนเดิมฝั่งของปาม่าเนี่ยมี 12 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้ลาซิโอมา 0-2 นะครับจัสมินเคอร์ติสแชร์วินโยโรเบโตอิงเกลเซ่เป็นตัวทีเด็ดนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันปาม่าเอาชนะไปกลับเลยครับคือจะว่าไปฤดูกาลนี้ซัสซูโลโดยภาพรวมถือว่าดีมากนะครับเกมที่แพ้ยูเว่นี่ไปโดนใบแดงเร็วด้วยครับผมว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเจอกับปาม่าที่ฟอร์มแกร่งมากฤดูกาลนี้ครับวัดใจซัสซูโลจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้แน่ครับปิดท้ายที่เวลาเที่ยงคืนนะครับอตาลันตาเปิดบ้านเจอกับเจนัวอตาลันตามีอยู่31แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกถล่มเบเนเวนโตมา4-1นะครับ แถมลงเล่นในโคปาอิตาเลียครับเปิดบ้านชนะกายาลีมา 3-1 ปัญหาคืนวันนี้มาริโอปาสลิดเจ็บลงไม่ได้แต่ว่าที่เหลือเนี่ยถือว่ากำลัง top form นะครับรุสลันมาลินอฟสกี้โยซิปอีริซิตดูวันซาปาต้าและแถมมีลุยส์มูเรียลเป็นตัวเลือกด้วยนะครับฝั่งของทีมเยือนอย่างเจนัวเนี่ยมี 14 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะโบโลญญามา 2-0 นะครับแล้วก็ลงเล่นในโคปาอิตาเลียใน 120 นาทีแพ้ยูเวนตุสไปฉิวเฉียด 2-3 นะครับตัวหลักวารอนเบลามี่ครับตัวคู่หน้าเป็นเอลดอร์โชมูโรดอฟเล่นกับมัตเตียดัสโตเหมือนเดิมนะครับ เจอกันฤดูกาลที่แล้วจบ 2-2 ที่บ้านอตาลันตาครับแน่นอนก่อนเกมอตาลันตาถูกยกให้เหนือกว่าครับผมมองว่าอตาลันตากำลัง top form นะครับชนะในบ้านในทุกรายการมา 5 เกมติดยิงใส่คู่แข่ง 18 ลูกนะครับเฉลี่ยต่อเกมในบ้านช่วงหลังนี่มากกว่า 3 ประตูครับเจอเจนัวที่เกมรับไม่ดีครับแถมเพิ่งเล่น 120 นาทีกับยูเวนตุสมาด้วยครับวัดใจอตาลันตานะครับจะยิงขาดถึง 2 ประตูได้ไม่ยากเลยครับเผลอๆทะลุมากกว่านี้เชียร์อตาลันตานะครับสรุป 3 ทีมคืนวันนี้ครับชอบไปที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ซัสโซโลและอตาลันตานะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับเป็นคู่ไหนไปไม่ได้นอกจากแดงเดือดนะครับเดี๋ยวเจอกันครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย